แจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารเงินค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาท ตอนนี้นะคะ นายกสมาคมชาวนาและก็เกษตรกรไทย ได้ส่งหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีค่ะ เพื่อขอความชัดเจนว่างบประมาณ หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านบาทที่ผ่านศูนย์ข้าวชุมชน แล้วก็ในส่วนของงบประมาณค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาท เป็นคนละงบหรือว่าคนละโครงการ หรือว่าเป็นงบเดียวกัน อยากให้นายกรัฐมนตรีชี้แจง แล้วก็แจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศ อีกเรื่องหนึ่งค่ะ ในส่วนของงบประมาณ หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านบาท เราจะไปย้อนดูไทม์ไลน์นะคะ ในการให้สัมภาษณ์ของนายณัฐกิจของทิพย์ อธิบดีกรมการข้าวค่ะ ผ่านศูนย์ข้าวชุมชน เป็นอย่างไรพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าว ซึ่งในส่วนของการยืนยันครั้งนี้มีบางช่วงบางคลิปบางตอนที่นายณัฐกิจของทิพย์แจ้งข้อมูลข่าวสารในเรื่องของงบประมาณที่ศูนย์ข้าวชุมชนได้รับไม่เกี่ยวกับงบประมาณของนบขโดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั่งเป็นนายกรัฐมนตรีจะมีการอนุมัติหรือไม่ขึ้นอยู่กับรัฐบาลด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารบางช่วงบางตอนหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ค่ะ
อ่ะ
ตรงนี้ครับ
ก็มันไม่เกี่ยวกับไร่ละพันอยู่แล้วถูกไหมท่านอธิบดี
ไม่เกี่ยวคนละส่วนกัน
นะอ่ะก็เพื่อความสบายใจเพราะหลายคนบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดมามีส่วนนี้มาแล้วแล้วแล้วไร่ละพันเนี่ยที่ได้รับการช่วยเหลือจากภาครัฐแล้ว
อันนี้เป็นงบปกติ
ใช่
อันนี้มันเป็นงบปกติของของรัฐบาลที่ต้องการสร้างความยั่งยืนให้กับพี่น้องชาวนา
ฮะ อืม อืม อ่ะเข้าใจตรงกัน
ส่วนส่วนเรื่องไร่ละพันเนี่ยมันเป็นมติของก คณะ กรรมการข้าวแห่งชาติกนข
ฮะ
ที่ต้องแต่ละปีก็ต้องมีการประชุมกันว่าเราจะช่วยเหลือไหมไม่ช่วยเหลือไหมอันนี้เป็นคณะมติของที่มีท่านพระท่านนายกเป็นประธาน
อื ม ครับ
อันนี้จะช่วยเหลือไม่ช่วยนะอันนี้เป็นมติของคณะกนขมันไม่เกี่ยวกัน
ฮะ
มันคนละเรื่องกับตัวนี้นะ
อ่ะไม่ทั่วถึงไหมถ้าจะสร้างกลุ่มใหม่เกิดขึ้นศูนย์ข้าวชุมชนจะเกิดขึ้นใหม่ได้ไหมท่านอธิบดีครับอย่างนี้
ครับโอ้ยินดีเลย
ฮะยังไงฮะต้องทำยังไง
กรมการข้าวยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ที่จะ
ครับ
สนองนโยบายตรงนี้นะครับ คืออย่างนี้ครับผมกราบเรียนทางพิธีกรนิดหนึ่งแล้วครับพี่น้องชาวนาที่อยู่ทางบ้านนะ พี่น้องแต่ละพื้นที่เนี่ย ก็ยัง หลายคนก็ยังไม่มั่นใจศูนย์ข้าวชุมชน ที่มันอยู่ที่มีอยู่แล้ว
ฮะ
ในระดับตำบลในระดับอำเภอมีอยู่แล้ว
อ่าฮะ
นะครับเราเราวันนี้เนี่ยขอให้เชื่อมั่นกรมการข้าวเถอะนะครับ
อืม
เรามีรวมกันผลิตผมเข้าใจว่าพี่น้องเกษตรกรโดยทั่วไปแล้วเนี่ย เขามีกลุ่มธรรมชาติเขาเรียกกลุ่มรวมกลุ่มเป็นรวมหลวมมีอยู่แล้ว
อ๋อคือจับกันหลวมๆไว้ก่อนฮะ
นะครับ อ่าก่อกันรวมหลวมแต่ว่าก็ยังไม่ได้ดำเนินกิจกรรมร่วมกันแบบจริงจัง
อืม
ตอนนี้มีอยู่แล้วโดยเฉพาะกลุ่มกลุ่มที่ผลิตข้าวอินทรีย์
ครับ
หนึ่งล้านไร่ของกรมการข้าวเนี่ยมีอยู่แล้ว ในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ที่บางคนก็รวมกลุ่มกันแน่นและบางคนก็ยังไม่ได้รวมกลุ่มกันแน่น
อืม ฮะ
ต่างคนต่างผลิตอยู่วันนี้เนี่ย ถ้าพี่น้องเกษตรกรได้ฟังรายการนี้และติดตามรายการนี้นะครับ เราสามารถติดต่อได้ที่ แต่ละจังหวัดเนี่ยเราจะมีเจ้าที่ศูนย์ข้าวชุมชน
อืม
นะครับจะมีเจ้าที่และอาสาสมัคร ท่านสามารถติดต่อไปที่ อาสาสมัครศูนย์ข้าวชุมชน
ฮะ
ที่อยู่ในตำบลนั้นๆผมเข้าใจว่ามีเกือบครบทุกตำบลแล้ววันนี้
อ่า
นะครับและก็จะมีตัวแทนศูนย์ข้าวชุมชนบางพื้นที่อาจจะขาดไปก็เราก็จะรณรงค์ในการประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องเกษตรกรทั้งประเทศเนี่ยเข้ามาร่วม
อืม ครับ
นะครับหลังจากที่เราได้งบประมาณปุ๊บเนี่ยเราก็จะลงพื้นที่แล้วก็ประชาสัมพันธ์ว่าแต่ละอำเภอแต่ละจุดเราไปไปรวมกลุ่มไปจัดตั้งได้ที่ไหนอย่างไร
อืม
ซึ่งผมก็จะประสานงานกับกระทรวงมหาดไทย
ฮะ
และก็กรมส่งเสริมการเกษตร เราในประเทศทุกวันนี้เราจะมีศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรของกรมส่งเสริมมันมีแปดร้อยกว่าศูนย์ละตรงนั้นจะใช้เป็นตรงนั้นจะเป็นที่ทำการของแต่ละแต่ละอำเภอแต่ละจุด
กรมส่งเสริม ฮะ เพราะฉะนั้น ก็อย่างที่บอกไปการรวมกลุ่มเป็นสิ่งที่หนึ่งช่วยเพิ่มผลผลิตสองคือมีทิศทางที่แน่ชัดแล้วเพราะการรวมกลุ่มเนี่ยมันก็เกิดการต่อรองได้ด้วย
ครับ ครับ ใช่
ถูกไหมฮะมีทิศทางที่การดำเนินการที่ชัดเจนอย่างหนึ่งกรมการข้าวในเรื่องของงบประมาณปีหกหกเขาบอกว่ามีอีก
ครับใช่ครับ
หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท กรมการข้าวก็บอกอย่างนี้ฮะข่าวว่าแจงมุ่งยกระดับศูนย์ข้าวชุมชนเชื่อมั่นจะลดต้นทุนและเพิ่มรายได้ให้ผลผลิตให้กับชาวนาได้ด้วยยังไงดีฮะในเรื่องของมุมนี้เพราะหลายคนก็ตีว่าเอ๊ะ
ครับ <laughs>
มันก็มีงบอยู่แล้วนะที่รัฐบาลเขาก็สนับสนุนในเรื่องของต้นทุนการผลิตข้าวและค่าเก็บเกี่ยวให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาทอยู่แล้วไม่เกินครัวเรือนละ ยี่สิบ ไร่ช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวกว่า สี่จุดหก ล้านครัวเรือนอันเนี้ยมันก็มีงบตรงนี้อยู่แล้ว
ครับ
แล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทมันจะซ้อนกันไหม
คือตรงนี้ไม่ซ้อนแน่นอนครับ
ครับ
คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านเนี่ยที่กรมการข้าวมาดำเนินการเนี่ยกรมข้าวต้องการจะสร้างความยั่งยืนที่ผ่านมาเนี่ยเกษตรกรเนี่ยได้ไร่ละหนึ่งหนึ่งพันไปไม่เกินคนละยี่สิบไร่ก็คือ
ยังไง ครับ
ประมาณ สองหมื่น บาทเนี่ยบางคนก็เอาไปใช้ตามวัตถุประสงค์ที่รัฐบาลให้ไปก็โอเคแต่บางคนก็เอาไปจับจ่ายใช้ใช้สอยอย่างอื่น
ฮะ
แล้วก็ไม่ได้เกิดออกออกผลไม่เกิดความยั่งยืนใช้แล้วก็หมดไปหมดไปแล้วก็
อืม อืม
ไม่ได้ แล้วก็ปีต่อไปก็มาขอความรับความช่วยเหลืออีกแล้วเมื่อไหร่แล้วเราจะตั้งตัวได้สักทีแหละถ้าวันนี้กรมการข้าวถ้าคิดโครงการแบบใหม่ขึ้นมาแล้วรวมกันสิ
อ๋อ ฮะ
เราเอาเงินก้อนนี้มารวมกันได้ไหม
อืม
แล้วมาสร้างกลุ่มเหมือนกับต้นตำรับคือว่าต้นแบบศูนย์ข้าวชุมชน
อืม
แล้วพัฒนาร่วมกันโดยที่มีแกนนำศูนย์ข้าวโดยที่มีกรมการข้าวเป็นพี่เลี้ยงให้ นะครับแล้วก็ชุมชนของท่านแต่ละชุมชนเนี่ยท่านอยากได้อะไรก็เป็นสิทธิ์ของท่านว่าชุมชนของเราเนี่ยเเรายังขาดเครื่องมือบางตัวนะรถไถเรามีแล้ว
อืม อืม
ใช่ไหม
ฮะ
รถไถรถเกี่ยวข้าวเรามีแล้วแต่ว่าเอ๊ะมันยังขาดเครื่องสีข้าว
ครับ
ท่านก็คิด รูปแบบออกมาโดยผ่านคณะกรรมการของชุมชนขึ้นมาเป็นลำดับขั้น
อืม
แล้วมาขออนุมัติให้กรมการข้าวอุดหนุนไปเราก็จะมีคณะกรรมการต่างๆในระดับชั้น
ฮะ
มีภาคีเครือข่ายตั้งแต่ระดับจังหวัด ระดับภาคขึ้นมาโดยที่ประชาชนนี่แหละเลือกกันขึ้นมาวันนี้เรามีภาคีคณะชุมชนคณะกรรมการศูนย์ข้าวชุมชนระดับจังหวัดระดับภาคระดับเขตระดับเขตและก็ระดับประเทศมีแล้ว
อืม ฮะ
เพื่อที่จะตัดสินใจว่าคือกลุ่มนี้เนี่ยประชาชนส่วนนี้เนี่ยชาวนาส่วนนี้เนี่ยเขาเป็นชาวนาที่ประสบผลสำเร็จ
อืม
แล้วก็สมัครอาสาสมัครมาเป็นประธานศูนย์ข้าวชุมชนในระดับจังหวัดเพื่อเพื่อที่จะกระจายความเสี่ยงในด้านการผลิตให้กับพี่น้องเกษตรกรตรงนี้
อือฮึ
ไปช่วยพี่น้องภาคการผลิตถือว่ากลุ่มบุคคลต่างๆพวกนี้เสียสละให้กับ ชาวนาพอสมควรนะครับเพื่อที่จะผลักดันโครงการที่มันจะทำยังไงให้ชาวนาเนี่ยลดต้นทุนการผลิตได้แท้จริงตามที่เขาได้ดำเนินการมาแล้ว
อืม ครับ ฮะ
หลายจังหวัดศูนย์ข้าวชุมชนที่เป็นตัวอย่างได้แล้วก็ดำเนินการกิจการและประสบผลสำเร็จตรงนี้เราก็จะเป็นต้นแบบให้เขาคุณชวนกันมาทำแบบนี้สิและทำแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำแผนมาสิว่าคุณ
อือฮึ ฮะ อืม
ว่าศูนย์ข้าวชุมชนของท่านอยากได้อะไร
ครับ
วันนี้กรมการข้าวไม่สามารถตอบได้เลยว่า <laughs> พี่น้องเกษตรกรกรมการข้าวจะซื้ออะไรให้กับพี่น้องเกษตรกรตอบไม่ได้
ฮะ อะฮะ เพราะ
มันเป็นเรื่องของชุมชน
เราก็ห่วงว่าจริงๆแล้วเนี่ย เมล็ดพันธุ์ข้าวจะต้องถูกบังคับโดยในส่วนของศูนย์ข้าวชุมชนไหม พอเป็นงบประมาณมาแบบนี้ซื้อมาแล้วแจกแจกแจกไปเลยทีเดียวไหมหรือยังไงคือหลายๆคนก็เป็นห่วงในข้อห่วงใยกันมาเนี่ยหลายๆฝ่ายเลยเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่ครับ ท่านท่านท่านอย่างนี้นะ
อ่ะ
ศูนย์ข้าวชุมชนเนี่ยเราสามารถทำโซนนิ่งข้าวได้เลยนะ
อืม
ถ้าเรารวมกันกลุ่มกันจริงๆแล้วผลิตได้ว่า
ฮะ
เราสามารถทำโซนนิ่งหลายคนก็บ่นว่าทำไมกรมการข้าวทำไมรัฐบาลไม่ทำโซนนิ่งการปลูกข้าว
อืม
ก็วันนี้ไงที่จะทำนะครับโดยผ่านศูนย์ข้าวชุมชนนี่แหละ
ครับ ฮะ
ที่จะทำให้ราคาข้าวมันดีและคุณภาพข้าวมันดี
อืม
ชุมชนนั้นๆเนี่ยถ้าเป็นมติเดียวกันเลยสมมติว่าชุมชนกเนี่ยมีมติจะผลิตข้าวกขสี่สามนะทั้งชุมชนทั้งอำเภอเลยกขสี่สามเหมือนกันหมดเลย
อืม ฮะ
แล้วขายไหนหนึ่ง โรงสีต้องการความชัดเจนอยู่แล้วตรงนี้
ครับ
เขาได้ข้าวคุณภาพดีแล้วเขาไม่ต้องไปเอาข้าวอื่นมาปนอะไรมากแล้ว
อือฮึ
หรือเขายังได้ข้าวชนิดเดียวโรงสีเนี่ยมีความต้องการมากเพราะความบริสุทธิ์ของสายพันธุ์เนี่ย ความบริสุทธิ์ของข้าวเนี่ยมันสามารถทำให้สร้างราคาได้และต่อรองข้าวเราก็สามารถที่ส่งออกได้
อื ม ฮะ
ดีแล้วก็มีคุณภาพโดยไม่ต้องไปที่มีข้าวปนปนอย่างอื่นแล้วทำไมพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ในชุมชนเฮ้ยแล้วจะเอาเม็ดพันธุ์มาจากไหนก็เอามาจากศูนย์ข้าวชุมชนผลิตเองโดยมีแม่ข่าย
อ่าฮะ นั่นสิ อา ฮะ
ของตัวเองที่ผลิตอยู่แล้ว
อือฮึ
ทำผมถามกลับย้อนกลับไปว่าแล้วเราสามารถทำโซนนิ่งได้ไหมทำได้
ทำได้
ใช่
เออ
แล้วทีนี้ภาคการผลิตต่างๆเกษตรกรอยากจะชะลอการขายได้ไหมได้ก็คุณก็คิดไปสิหนึ่งถ้าคุณมีพื้นที่มากคุณก็เอาลานตากไปถ้าพื้นที่ไม่มากก็เอาลงอบข้าวไป
ครับ อืม อือฮึ อือฮึ
เงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ยถือว่าน้อยมากนะ
ฮะ
ที่จะไปสนับสนุนเกษตรกรถือว่าน้อยมากไม่ได้เยอะเลย
อะฮะ
แล้ว ศูนย์นี้กลุ่มนี้บอกว่าโอ้โหแล้วเวลาขายข้าวเนี่ยราคาข้าวช่วงที่มันมันผลิตพร้อมๆกันออกมาเนี่ยราคามันตกเราเราน่าจะทำ
อือฮะ
เราได้จะทำโรงอบนะ
อื
อ่าใช่ไหมชุมชนนี่ก็สร้างโรงอบขึ้นมาโดยที่เกษตรกรเขาคิดเองไม่จำเป็นต้องไปซื้อไหนโรงอบมันมีอยู่แล้วประเทศไทยสร้างเองได้
ม อันนี้คือมันไม่เกี่ยวกับไร่ละพันอยู่แล้วถูกไหมท่านอธิบดี
ไม่เกี่ยวคนละส่วนกัน
นะอ่ะก็เพื่อความสบายใจเพราะหลายคนบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดมามีส่วนนี้มาแล้วแล้วแล้วไร่ละพันเนี่ยที่ได้รับการช่วยเหลือจากภาครัฐแล้ว
อันนี้เป็นงบปกติ
ใช่
อันนี้มันเป็นงบปกติของของรัฐบาลที่ต้องการสร้างความยั่งยืนให้กับพี่น้องชาวนา
ฮะ อืม อืม อ่ะเข้าใจตรงกัน
ส่วนส่วนเรื่องไร่ละพันเนี่ยมันเป็นมติของก คณะ กรรมการข้าวแห่งชาติกนข
ฮะ
ที่ต้องแต่ละปีก็ต้องมีการประชุมกันว่าเราจะช่วยเหลือไหมไม่ช่วยเหลือไหมอันนี้เป็นคณะมติของที่มีท่านพระท่านนายกเป็นประธาน
อื ม ครับ
อันนี้จะช่วยเหลือไม่ช่วยนะอันนี้เป็นมติของคณะกนขมันไม่เกี่ยวกัน
ฮะ
มันคนละเรื่องกับตัวนี้นะ
อ่าฮะ
เราต้องแยกแยะกันให้ถูก
ใช่อ่ะก็คือต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องชาวนาเนาะบางคน
ครับ ครับกลัวว่า กลัวบอกว่าวันนี้เอ้ยรับโครงการนี้ไปแล้ว <laughs> มันคนละส่วนครับ
อ่ะอ่ะ
อันนี้เป็นงบปกติของของกระทรวงไอ้ของของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ที่กระทรวงการคลังสำนักงบประมาณอยากเห็นหรือว่าผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนี่อยากเห็นความยั่งยืนของชาวนา
อ่าฮะ อืม อืม
เราจะทำยังไงให้ให้ชาวนาเกิดความยั่งยืนเราให้เงินไปแล้วเนี่ยมันก็สูญเปล่าบางทีก็เอาใช้ตามวัตถุประสงค์บ้าง
ฮะ ไม่ใช่บ้าง
บอกว่าเป็นค่าปัจจัยการผลิตบางคนก็ไม่ได้ไปซื้ออย่างจริงจังใช่ไหมถึงเวลามาแล้ว
อ่าฮะ อ่าฮะ
ชาวนาก็ เออ หว่านก็หว่านไปเถอะเดี๋ยวก็ได้เงินชดเชยมา
แล้วอย่างนี้เราจะตรวจสอบได้ไงที่เรามั่นใจว่าเนี่ยมันจะเกิดการเกิดการยั่งยืนอย่างแท้จริงหลังจากเรางบประมาณนี้ก้อนนี้ไปเนี่ย
เรา เรามีคณะกรรมการทำงานเนี่ยเป็นระบบนะครับ
ครับ
ไล่ตั้งแต่ในระดับจังหวัดระดับเขตระดับโดยมีท่านปลัดกระทรวงเกษตร
อืม
ที่จะมาคอยควบคุมกำกับการทำงานของกรมการข้าวอีกทีมีคณะกรรมการในระดับ
ฮะ
กระทรวงมีมีประธานคือท่าน ปลัดกระทรวงเกษตรที่เป็นประธานแล้วก็มีกรมการข้าวเนี่ยเป็นเลขาแล้วก็มีหน่วยงานภาคีของกระทรวงเกษตรต่างๆเข้ามาตรวจสอบแล้วก็ผมเนี่ยเพื่อให้เกิดความ
อืม
ความบริสุทธิ์
โปร่งใส
โปร่งใส
อ่า
มีธรรมาภิบาลในองค์กรเนี่ยผมผมก็จะ นำเรื่องดังกล่าวเนี่ยขอโครงการดังกล่าวเนี่ยเป็นโครงการธรรมาภิบาลของกระทรวงโดยเชิญผู้สังเกตการจากคณะธรรมาภิบาลจากจากกรมบัญชีกลางจากปปทจากอะไรต่างๆเข้ามาเป็น
อืม ฮะ
เข้ามาเป็นคณะกรรมการพิจารณาร่วมในการอนุมัติแผนต่างๆที่ชาวนาเขาขอมานะให้เกิดความชัดเจนและโปร่งใสไม่ซ้ำซ้อน
อืม นั่นสิ ฮะ
นะครับว่าเอ้ยตรงนี้ทำได้นะตรงนี้ทำไม่ได้ตรงนี้ทำจริงนะแล้วเครื่องมือชนิดนี้เนี่ยมันแพงเกินไปไหม เออหรือว่ามัน
อืม
พอดีไหมสภาวะแบบนี้เราต้องมาพิจารณาร่วมกัน
ก็ต้องมีคณะกรรมการอย่างที่บอกไว้เมื่อสักครู่
แน่นอน
อ่า
เงินระดับ หมื่นห้าพัน ล้านเนี่ย
<laughs>
มันเป็นเงินที่เยอะ
ใช่
นะสำหรับคนทั่วไปแล้ว
ครับ
แต่ว่าถ้าเราถ้าเราคิดถึงต่อรายหัวเกษตรกรเนี่ยถือว่าน้อยมาก
อืม ใช่
นะครับฉะนั้นเงินเนี่ยมันเป็นเงินสาธารณะเป็นเงินของทุกคนเราจะใช้เงินนี้ให้เกิดประสิทธิภาพยังไงอ่ะ
ฮะ
ฉะนั้นเราต้องตระหนักถึงนี้ผู้นำองค์กรทุกคนผมเน้นย้ำเลยนะ
อืม ฮะ
ผู้นำองค์กร ที่เป็น ภาคเอกชนคือประธานศูนย์ข้าวชุมชนแต่ระดับนี้ผมเน้นย้ำเรื่องของความสุจริต
อืม
แล้วผอ.ศูนย์ข้าวหรือเจ้าหน้าที่เราเนี่ยถ้าพบมีการทุจริตโครงการนี้ผมเอาตายเลยนะ
อืมอ่ะ
เพราะว่าเราเป็นลูกชาวนาแล้วเรามาทำ
ฮะ
ทำไม่ดีกับชาวนาเนี่ยโอ้เป็นบาปมหันต์เลย
ครับ
นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย เราต้องตระหนักถึงเรื่องของความชัดเจนหนึ่งเรื่องความโปร่งใสแล้วก็ สามารถตรวจสอบได้
ครับอ่ะ
นะครับตรงนี้ครับ
ก็ไม่เกี่ยวกับไร่ละพันอยู่แล้วถูกไหมท่านอธิบดี
ไม่เกี่ยวคนละส่วนกัน
นะอ่ะก็เพื่อความสบายใจเพราะหลายคนบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดมามีส่วนนี้มาแล้วแล้วแล้วไร่ละพันเนี่ยที่ได้รับการช่วยเหลือจากภาครัฐแล้ว
อันนี้เป็นงบปกติ
ใช่
อันนี้มันเป็นงบปกติของของรัฐบาลที่ต้องการสร้างความยั่งยืนให้กับพี่น้องชาวนา
ฮะ อืม อืม อ่ะเข้าใจตรงกัน
ส่วนส่วนเรื่องไร่ละพันเนี่ยมันเป็นมติของก คณะ กรรมการข้าวแห่งชาติกนข
ฮะ
ที่ต้องแต่ละปีก็ต้องมีการประชุมกันว่าเราจะช่วยเหลือไหมไม่ช่วยเหลือไหมอันนี้เป็นคณะมติของที่มีท่านพระท่านนายกเป็นประธาน
อื ม ครับ
อันนี้จะช่วยเหลือไม่ช่วยนะอันนี้เป็นมติของคณะกนขมันไม่เกี่ยวกัน
ฮะ
มันคนละเรื่องกับตัวนี้นะ
อ่ะ